หยุดเวลาไว้เรียบร้อยเหลือ6นาทีในครึ่งแรกนะครับ อาสมานำ 1-0 นะครับ
ฟุตซอล FA คัพ 2025 Let's go สนามลุกเป็นไฟ ATTOR ฟุตบอลมาแล้วโว้ยเสียงเชียร์ดังก้องโลกสถานไปทางใจ เสียงพากย์เดือดพล่านกันไปทั้งสนามหาทั้งสนามจนโลกต้องหยุดหัวเราะจนฟันปลอมกระเด็นหลุดเพราะสตรีมสดทุกมุมชัดกว่า 5K Facebook Live สดไม่พลาดช็อตสำคัญสักเสี้ยววิแสงสีเสียงกระหึ่ม beat EDM เราจะเต็มระบบ
อัตตอลิกุลยาดา FA ครับ 2025 คนดู 5 คนครับในคู่ที่ 5 เป็นการพบกันระหว่างอัสมาตุ๊กตุ๊กครับกับอัสอาดาครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเวลาที่เหลือนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้ว 6 นาทีนะครับอัสมาตุ๊กตุ๊กครับขึ้นนำครับด้วยระบบการจับเวลาครับ1-0เหลือเวลาอีกนะครับ 6 นาทีของครึ่งเวลาแรกครับเกมก็จะดำเนินกันไปครับในคู่ที่ 5 แล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับนี่ครับรับชมครับถ่ายทอดสดในเพจ Ameer Channel และมูลนิธิอัตตลิกุลจันนาครับภาพถ่ายสวยๆวันนี้ครับจากพี่โตโฟโต้ครับและนักพากย์ครับประจำเกมรายการครับบังมาลิกัวจะโปและอิสมีอามัดครับสวัสดีคนดูในไลฟ์สดทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามชมครับสำหรับ 50 user ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาละครับนี่ครับกัปตันทีมครับใส่ดีครับ เจอกันดีครับหมายเลข3ครับบังแล้วก็บังเหตุครับก็ต้องบอกว่าในแมตช์แรกนี่ในเรื่องของเวลาเราแจ้งกฎกติกาอย่างชัดเจนแล้วก็เราก็จะทำแบบนี้กับทุกทีมนะครับก็ขอให้แต่ละทีมรักษาในเรื่องของเวลาด้วยนะครับและต้องบอกว่านี่ครับรายการนี้นะครับ 2,500 บาทเล่นคุ้มค่ามากๆนะครับบอลแบ่งสายครับเราแบ่งเป็นสายแล้วจะเอาที่ 1 ที่ 2 เข้ารอบไปและจะตัดสินผลนะครับในวันอาทิตย์นี้ครับวันสุดท้ายเอาครับกับรายการอัตตลกุลจดา FA ครับ 2025นะครับท่านอาจารย์อธิบายกฎกติกานะครับรายละเอียดครับเราใช้นะครับฟุตซอลสากลนะครับในเรื่องของการเล่นลูกเร็วนะครับในแดนของตัวเองเนี่ยตั้งให้นิ่งเล่นเร็วได้เลยแต่ในเกมฝ่ายรุกเนี่ยนะครับถ้าจะเล่นเร็วนะครับต้องรอเสียงสัญญาณผู้ตัดสินเท่านั้นที่เหลือนะครับต้องบอกว่าก็เป็นในเรื่องกฎกติกาฟุตซอลนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเหลือเวลาอีกแค่6 นาทีครับตอนนี้อัสมาตุ๊กๆครับนำอยู่ที่1-0เอาละจ้าเรามาดูกันหน่อยครับในสำหรับทีมงานของอัสอาดานะครับ เอกหลังบ้าน 420 X เจนัทกับออสมาตุ๊กตุ๊กครับเกม
เอาละครับเปิดเกมมาของทางด้านทีมงานอัสอาดาจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์10คืนมาทางด้านผู้รักษาประตูยังไงจังหวะนี้ดูจังหวะนะแม่ทรงผมยังสวยเลยครับแม่เอาละครับเปิดมาทางด้านผู้รักษาประตูไหลจ่ายมาแล้วก็ยังไงโดนสกัดตัดเอาไว้ได้ของทางทีมงานอัสมาตุกตุกจ่ายมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ใส่ขวาแม่ ลูกออกข้างหลังประตูไป
โอ้โหแล้วนี่เปิดมารัสมาตุกตุกนี่ครับสำหรับใหม่แล้วก็มาเลข18แล้วจะฟรียาร์มาจะฟรีแม่ลูกนี้ก็ยังได้ไปคอนเนอร์จะฟรียาเด็กเรมาหาแถมอาลาอัสอาดาอัสอาดาเรียงจีเรียงจีเรียงโยกมาราชวดีอาลาจะฟรีออกมาบราซิล โอ้โห
เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาอีกครั้งครับของทางด้านอัสอาดายังไงครับจังหวะนี้จ่ายมาทางด้านบริเวณลำกาบกลางขึงมาทางด้านลำกาบซ้ายย้ายมาทางด้านลำกาบขวาคืนมาทางด้านผู้รักษาประตูแล้วก็ยังไงจังหวะนี้จ่ายมาแล้วก็โดนสกัดตัดเอาไว้ได้ของทางทีมงานอัสมาตุกตุกตุกแล้วก็ยังไงใส่ขวา ติดกำแพงเบอร์10ครับไหลออกข้างสนามไปตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านทีมงานอัสมาจ่ายมาทางด้านลำกาบซ้ายยังไงครับจังหวะนี้ครับแม่ผู้เล่นเบอร์2ครับเจ้าดิลครับ เอาละครับเปิดเกมมาทางด้านเจ้าไซนีส่งมาทางด้านขวาขึงมาเลยก็ยังไงจังหวะนี้โดนแย่งมาได้ทางด้านทีมงานอัสอาดายังไงก็ฉุกกระชากลากเลยมาแล้วก็โดนแย่งมาได้แล้วก็ยังไงลูกอยู่ทางด้านอัสอาดาจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์22แล้วก็ยังไงครับลูกอยู่ทางด้านบริเวณกลางสนามเขี่ยเข้ามาใหม่ครั้งหนึ่งเริ่มตั้งขึ้นมาใหม่ของทางด้านอัสอาดาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับของทางด้านอัสอาดาครับ
เอาละครับเป็นลูกที่อิงของทางทีมงานอัสอาดานะครับเอกหลังบ้าน 420 เอกแล้วก็เจนัทกับรุษาประตูและจังหวะนี้โยกแล้วก็โยกมาสำหรับหมายเลข 25 นี่ครับบังฟรอง ได้เป็นลูกเปิดเกมจากรุษาประตูของทางทีมงานอัสมาตุกตุกครับอัสมาตุกตุกออกมาให้แทนแล้วก็แทนคนลูกนี้โยกมาจะฟรีกันรับที่รุษาประตูตั้งเกมกันใหม่ออกขวามาจะดิล เอาละครับเขาโยกมาให้กับไซนีและจะฟรีไซแล้วก็ไซนีเลี้ยงจี้ไซนียัดแล้วจะฟรีเหลือเกมสวนของอัสอาดา และจังหวะนี้นั้นริมเส้นโยกแล้วก็โยกมากันเป็นอัสมาตุกๆเจออัสดาดักได้และสดาไหลริมเส้นกระชากใส่ขวาโอ้โห
โอ้โหแม่เกือบไปแล้วครับแม่ ยังไม่เป็นผลครับยังเจาะของทางด้านอัสมาตุกตุกไม่ได้ครับ เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านทีมงานอัสมาตุกตุกจ่ายมาทางไซแล้วก็ไซนีจ่ายคงมาทางด้านขวาใหม่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูลูกจากทางด้านผู้เล่นเบอร์77ยังไงจังหวะนี้ตีมาของทางด้านอัสอาดายังไงเลื้อยมาทางด้านกับซ้ายขึงมาคืนมาทางด้านผู้เล่นเบอร์25อัสอาดาตั้งเกมขึ้นมาใหม่ทางด้านผู้รักษาประตูจ่ายมาทางด้านแดนกลางไหลมาทางด้านขวาคืนมาทางด้านผู้เล่นเบอร์8ทางด้านเจ้าแมวเอาละครับยังไงตีเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านทีมงานอัสมาขึงมาทางแดนกลางจ่ายมาทางด้านกับขวามองหาเพื่อนซ้ายไม่มาขวาไม่มีใส่มาทางด้านไซนีใส่แล้วก็ไซนีจ่ายมาทางด้านแดนกลางแดนกลางเคาะมาทางด้านไซนีทีหนึ่งตีบอลจนหาช่องจนได้ครับมาเอาละครับตีมาอีกทีหนึ่งทางด้านขึงมาแล้วครับจังหวะนี้อัสมาตุกตุกยังไงไม่ผ่านผู้รักษาประตูอย่างเบอร์22ครับ
เอาละครับจังหวะนี้ครับมาแล้วก็เป็นลูกยกแล้วก็ยกมากลับมาจังหวะนี้ครับเจ้าดิก นี่ครับมี2คนเลยจะบอกว่าเบอร์เหมือนกันนะครับเจ้าดิกกับเจ้าดินแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเสื้อเอาแล้วจังหวะนี้มาแล้วก็โยกขวาฟรีสับมาและดูจังหวะนี้ครับแม่ครับมากันตอนแล้วเจ้าฟรีโยกมาเจ้าฟรีโยกมาติดทีมงานอัสอาดาอัสอาดาได้บอลแล้วจังหวะนี้ออกข้างสนามไปครับ
เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของท่านอัสอาดาเปิดมาท่านจะฟ้องมองหาเพื่อนยังไงซ้ายไม่มาขวาไม่เดินก็ยังไม่ส่งเอาละครับจังหวะนี้อาจารย์นับมาส่งมาท่านจะฟ้องขึงมาท่านผู้เล่นเบอร์12เอาละครับยังไงจังหวะนี้แย่งได้หรือเปล่าส่งมาท่านจะฟ้องอีกทีหนึ่งตีเส้นมาทางด้านแดนกลางนางไงจังหวะนี้ไงไม่ผ่านทางด้านไซนีครับเอาละครับไซนีแย่งได้มาส่งมาทางด้านผู้เล่นเบอร์22เอาละครับขึงก็จุดกระชากลากเลยมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ตีมาไม่ผ่านเจ้าไซนีใส่แล้วก็ไซนีจ่ายข้ามมาทางด้านหลังกับขวามองหาเพื่อนขึงมาทางด้านไซนีทีหนึ่งแล้วใส่ขวาเอาอย่างครับดูดบอลลงมาอีกครั้งนึงครับของด้าน อัสมาตุกตุกเอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งลูกอยู่ทางด้านเจ้าดินขึงมาทางด้านผู้รักษาประตูเจ้าดินยังไงครับเจาะมาทางด้านลำกาบขวาครับตีมาทางด้านเจ้าดินยังไงมองเอ้ยแล้วเจ้าดินเบอร์2มีอยู่2คนกูหัวจะปวดเลยทีนี้เอาแล้วก็เปิดมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เอาจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับแหมลูกอยู่ทางด้านเจ้าไซนีครับนี่ครับสุดหล่อที่เธอเหลียวกินข้าวเหนียวเหมือนบังหรือเปล่าเอาแล้วครับเปิดมาทางด้านลามกับซ้ายทีหนึ่งใส่ซ้ายโอ้โหแม่ยังไม่เป็นผลเอาแล้วครับตีเกมขึ้นมาของทางด้านอัสอาดาครับอามัด
อัสอาดาได้บอลกลับมาที่ผู้รักษาประตูอัสอาดาได้บอลจังหวะนี้ครับออกขวามาที่หมายเลข10ค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปโยกมาจับไหลอัสอาดายักขวามาติดแล้วก็เจ้าดิกดิกยกมาให้กับฟรีอัสมาใส่ขวา
นี่ครับบอลระบบครับอัสมาตุกตุกครับ หลายๆคนครับที่เล่นทีมนี้ครับติดทีมชาติไปก็หลายคนแล้วเอาละครับเปิดเกมขึ้นมาใหม่ของทางทีมงานอัสมาตุกตุกจ่ายมาทางด้านเจ้าเบอร์2เบอร์2ขึ้นมาแล้วก็ยังไงอัสอาดาแย่งได้หรือเปล่ายังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านอัสอาดาแย่งมาได้แล้วก็จังหวะส่องแล้วก็ไม่ผ่านครับเอาละครับเจ้าไซนีหลังไงจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
แม่ไซนีบอกโอ้โหเก่งในเห็นแทบขาดเหลือจะเชื่อ
โอ้โห ทดสอบหน่อยดิว่ากางเกงอ่ะ
อ๋อเหรอแม่
อยากได้ไม่เขาอยากได้เกงสวย
ไซนีบอกแม่ดีว่าฉันใส่เกงในมานะ
โอ้โหดูครับดึงซะเห็นร่องเลย
โอ้โห แม่เห็นหล่อๆไม่ได้ปะดึงอย่างเดียวเลย
เอาแล้วลูกฟรีคิกของอัสมาตุกๆครับตอกมาให้กับบังฟรีค่อยๆเล่นค่อยๆต่อค่อยๆต่อออกขวามาให้กับซินแล้วก็ซินโกได้บอลจังหวะนี้แล้วว่าไงเจ้าซินโกออกซ้ายมาแล้วนี่ก็ลงมาใหม่สำหรับหมายเลข86ครับค่อยๆเซตค่อยๆต่อค่อยๆต่อมาแล้วโดนทีมงานของทีมงานอัสมาพลาดแล้วก็ซินโกไฟยัง อยู่กับบังลิก
เอาละครับเปิดเกมมาอัสอาดาจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์12ยังไงจังหวะนี้บังกิฟแล้วก็ยังไงใส่ซ้ายเบอร์10ยังไงลูกอยู่ทางด้านอัสอาดาอยู่แย่งมาได้ของทางด้านทีมงานอัสมาริมเส้นมาทางด้านกับขวาจ่ายมาทางด้านแดนกลางแล้วก็แหมไม่ผ่านผู้รักษาประตูเคาะแม่เป็นไงดูไขว้หลังโชว์เลยเหลือจะเชื่อ
ลุยกันลุยต่อครับสำหรับอัสมาตุกครับมาที่ซินและก็ซินโกได้บอลจังหวะนี้ครับแล้วยัดขวามา
โอ้โหแม่หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับแม่เป็นของทางด้านอัสมาตุกๆครับนำอยู่ครับ1แล้วก็ประตูต่อ0
แล้วก็หมดเวลาการแข่งขัน
นี่ครับเจ้าแอนครับแหมเหลือจะเชื่อครับบอกว่างานบังฉันไม่มานะครับโอ้โหหัวจะปวด นี่ครับอัสมาชุดนี้ครับอยู่ทีม สายเดียวกับทีมดารุสลามครับ เป็นไงครับมันไหมครับผมบอกเลยคู่นี้บอกเลยว่าโคตรมัน อัสมาตุกตุกครับ อัสอาดาบังถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อนบังยังไม่ครบ <laughs> โอเคครับและรูปนี่ติดต่อได้ทางเพจครับแม่ตอนนี้ไลฟ์สดมาแล้วครับนี่ครับทีมงานอัสมาตุกตุกครับ นี่ครับอัสมาตุกตุกครับเจ้าของทีมครับ
โอ้โหชื่อซออะไรฮะ
ซอตุกตุก
อืม
ซอตุกครับนี่ครับ
คือทำไมถึงเรียกอัสมาตุกตุกไหนขอบอกหน่อย
ชื่อเล่นเขาชื่อตุ๊ก
อ๋อ
นี่ชื่อเล่นเขาชื่อตุ๊กนี่ครับหันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยน้องหันหน้าหากล้องหน่อย
ไม่เขา เอออันนี้คือเขาไม่ได้ขายรถ
นี่ครับหวานใจน้องมันบังแอนครับนี่เหลือจะเชื่อ
อันนี้เขาขายรถตุกตุกด้วยป่ะหรือว่าไง
อ๋อเหรอ ไม่ใช่ชื่อมาชื่อเขาว่าชื่อตุ๊ก แล้วชื่อแขกเขาชื่ออัสมา
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยรวมกันเป็นอัสมาตุ๊กตุ๊ก
ตุกตุก
นี่
อ่า
ตุ๊กบอกแหมบังแซวกูหัวปวดเลย
โอ้โหในไลฟ์สดนี่จับภาพได้สวยสดงดงามจริงๆครับทางบังมาลิก อ่ะไปลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับทีมงานอัสดากับทางทีมงานอัสมาตุกตุกครับอัสมาตุกตุกนี่นำอยู่ที่1-0
เริ่มเกมการแข่งขันครับอัสมาตุกตุกครับมาที่แล้วก็เจ้าทีตีบอลกับมาใส่แล้วก็ใส่นี่ได้บอลจังหวะนี้ครับค่อยๆจับบอลแล้วของอัสมาตุกตุกออกมาให้กับเจ้าแล้วก็เจ้าทีตีบอลแล้วก็เจ้าดินได้บอลจังหวะนี้ยังไงกันดีครับดินไม่รีบไม่ร้อนไม่เข้าไม่ส่งแล้วก็ลูกนี้ขวามาแล้วก็เจ้าทีอัสมาพานำพาทัวและจังหวะนี้มาที่แล้วก็เจ้าฟรีได้บอลแล้วก็ยกชิปมาอัสอาดาเรียบ ยังแล้วก็ยังอยู่จังหวะนี้ครับ เปิดเกมกันมาต่อสำหรับอัสมาตุกตุกครับเอาเจ้าซินและซินโกไม่เป็นโกบ้างเอาซินโกไม่เป็นโกแล้วก็ให้ไซนี้ที่ลำฝั่งซ้ายแล้วมาซ้ายมาที่ซินแล้วก็ซินโกยกเอาโหย
โอ้โห แม่เกือบไปแล้ว เหลือจะเชื่อ
แม่ หัวจะปวด
เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของทางด้านทีมงานอัสมาตุกตุกครับแม่ เอาละครับเปิดเกมมาทางด้านละซิลโกแล้วก็ยังไงจังหวะนี้กระดกมาแล้วก็ขึงบอลมาทางด้านละไซนีแหมตามบอลไม่ทันครับปล่อยออกข้างสนามไป
เอาละครับลุยกันต่อสำหรับอาสมาตุกตุกครับมาที่ไซแล้วก็ไซนี่ส่งมาจังหวะนี้บิงแล้วก็พิงไว้ก่อนแล้วก็ดู พอลัวโจโหยดูไปแม่เราจะฟีนผิว ใส่นี่แม่เคลียร์ได้บังแล้วบังหวัง
เอาละครับเปิดมาใหม่ของทางด้านทีมงาน อัสอาดายังไงอ้าวไม่ใช่ครับมาอัสมาครับมาเปิดมาทางด้านไซนีไซแล้วก็ไซนีจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์2ยังไงครับเจ้าดิก ครับขึงมายังไงครับติดผู้รักษาประตูเคลียร์ออกข้างสนามไป
โอ้โหแล้วเราบอกว่าคู่ต่อไปถ้ามาแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายแล้วมาจุดที่ปล่อยตัวได้เลยครับเกมดำเนินเดินต่อกลับมาที่อัสอาดาอัสอาดาได้บอลจังหวะนี้กลับมาที่บังหวังออกขวามาของอัสอาดาอัสอาดาแทงมาไม่ดีกลับมาที่หลังเจ้าเด็กผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูของอัสมาตุกตีมาที่ซ้ายกับซินซินโกซินโกได้บอลยกมาแล้วก็เจ้าทีปาดมาใส่นี่ออกขวาทันทีเจ้าฟียัดเลย
โอ้ ยโอ้โหเหลือจะเชื่อ
หัวจะปวด
โอ้โหทำไปได้ยังไงครับแหมใครเห็นก็ว่าเข้าครับมันปล่อยออก
โอ้ย แม่จังหวะนี้นี่อยากจะหัวออก
โอ้โห ขออนุญาตเกางอกแป๊บหนึ่ง โอ้โหใครเห็นก็ว่าเข้าครับแหมมันปล่อยออกครับแหมเกางอกเลยกูเอาละครับตีไม้ครั้งครับของท่านอัสอาดาหมาจ่ายมาทางด้านรังกาบซ้ายยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านเบอร์25จะฟ้องแหมจังหวะเพลินครับลูกออกข้างสนามไป
เอาละครับมาเป็นลูกคิกอินของอัสมาตุกตุกครับมาแล้วก็เจ้าทีได้บอลจังหวะนี้มาแล้วก็เจ้าฟรีมองแล้วก็ทีมีมองแล้วก็ดูจังหวะนี้ยังไงครับคืนกลับมาที่ซินแล้วก็ซินโกออกขวามาแล้วก็เจ้าดิกเติมเกมรุกกันบ้างดิกขอสเต็ปหนึ่งดิกโยกกลับมาที่ซินแล้วก็ซินโกตีซ้ายมาไม่ดีครับออกข้างสนามไป
เอาละครับ kick in เข้ามาอีกครั้งครับของทางอัสอาดายังไงจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าจ่ายมาทางด้านแดนกลางยังไงโดนแย่งมาได้ทางด้านไซนีไซแล้วก็ไซนีส่งมาทางด้านแดนกลางต่อมาทางด้านผู้เล่นเบอร์2เจ้าดินแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เอาแล้ววะเฮ้ยเอาแล้ววะยังไงจังหวะนี้โอ้โหแม่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ
โอ้โหบังหวังเลียหวังนี่ต้องบอกว่าเป็นโกของทางทีมงานอัสดาเอ็กหลังบ้าน
นี่ครับแม่
420 เอ็กเจนั้นดีเหลือเกินและตรงนี้ยัดมาให้กับหมายเลข8แล้วเจ้าแมวแล้วออกขวามาแม่ลูกนี้ก็ไม่แม่นครับออกหลังประตูไป
เอาละครับเปิดขึ้นมาใหม่ครั้งครับของทางอัสมา เอาละครับเปิดมาจะไซนีครับเคาะมาทางลำกาวซ้ายจ่ายมาทางไซนีขึงมาทางแดนกลางยังไงมองหาเพื่อนซ้ายไม่มาขวาไม่มีก็ยังไม่ส่งจ่ายมาทางด้านดินยังไงจังหวะนี้ดึงขึงบอลมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ผ่านได้หรือเปล่าไม่จ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์55อีกครั้งหนึ่งเจ้าทียกมาแล้วยังไงจังหวะนี้ลูกมาแล้วก็ไม่ผ่านครับ
เอาเลยครับจะได้เป็นลูก corner ของอัสมาตุกตุกครับปีเลือกและเล็งและมองหาใครมาที่ไซนี้โยกมาแล้วจังหวะนี้ไปโดนปิดแล้วไซนี้เจอบางหวังปิดอยู่ไซนี้ไหลขวาให้กับซินแล้วก็ซินโกใส่ขวาเลยดีกว่าโหยังไม่เป็นประตูครับ
โอ้โห มา เอาละครับตีเกมขึ้นมาอีกครั้งครับของราอัสอาดาจ่ายมาแดนกลางยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางผู้เล่นเบอร์18ยังไงจนนท์เจ้าจนนท์ส่งมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เลื้อยมาของทางผู้เล่นเบอร์12แหมเคลียร์ออกไปเสียก่อนครับ
โอ้โหแล้วตัวที่เด็ดของทางทีมงานอัสดานี่บังแล้วก็บังกิฟหมายเลข12ดูครับวันนี้ครับจะเข้าร่างทองหรือเปล่าตีบอลกันกลับมาให้กันหมายเลข10ค่อยๆเซตค่อยๆต่อมาที่บังละบังหวังแล้วไปพลาดใส่นี้
เฮ้ยไอ้โอ้โห แม่กรีดการ์ดกันยกใหญ่เลยครับแม่พอไซนีได้บอลเท่านั้นแหละ เอาละก็ตีเกมขึ้นมาของทางอัสอาดาแหมหลังจากที่ตามอยู่0แล้วก็0-1เอาได้ยังไงครับจังหวะนี้ครับลูกอยู่ทางด้านผู้เล่นเบอร์10เอาละก็ตีเกมขึ้นมาสายมาทางด้านลำกาบซ้ายเจ้าแฟงเจ้าฟองครับก็ยังไงจังหวะนี้ลูกอยู่ทางเจ้าฟองเจ้าฟองขึงมาจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์12เจ้าเบอร์12เจ้าอีฟเอาละครับขึงมาอีกทีหนึ่งตีมาทางด้านลำกาบขวาเอาละครับจังหวะนี้จะเจาะออกทางด้านทางนามทีมงานอัสมาได้หรือเปล่าเอาละครับลูกอยู่ทางด้านเจ้าฟองมองหาเพื่อนกระชุกกระชากลากเลื้อยมาซ้ายไม่มาขวาไม่เดินก็ยังไม่ส่งเลื้อยมาทางด้านลำกาบขวาใส่ขวามาติดของทางด้านทีมงานอัสมาตุ๊กตุ๊กครับจ่ายมาทางด้านไซนีใส่แล้วก็ไซนีโยกมาทางด้านลำกาบขวายกมากระดกมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้หัวโขกลงมาแล้วก็ยังไงลูกอยู่ทางด้านอัสอาดาอยู่ครับจังหวะนี้เปิดอยู่ทางด้านเจ้าอีฟเจ้าอีฟขึงมาทางด้านเบอร์10เบอร์10ยังไงจังหวะนี้ส่งมาทางด้านอะไรยังไงอาจารย์ไม่เห็นหรือยังไงอ่ะหรอเหลือจะเชื่อแล้วก็แหมเกือบโดนลงโทษแล้วครับเคลียร์ออกข้างสนามไป
เอาละครับได้เป็นลูกคิกเข้ามาของอัสมาติกตุกครับเวลาตอนนี้ผ่านไป5นาทีแล้วก็ยังนำอยู่ที่1-0ในครึ่งเวลาหลังครับแล้วจังหวะนี้เคาะมาที่ไซนีออกมาที่กับเจ้าฟีเจ้าฟีได้บอลเคาะมาที่กสินแล้วกสินโกและตีบอลมาให้กับเจ้านิกลำฝั่งขวาลำฝั่งขวาย้ายมากับไซนีเพิ่น1-2แล้วลูกนี้ไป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 ออกมาแล้วก็ที พอเพ พอเฮ้ยแล้วก็ยังแล้วก็ยังอยู่
โอ้ยังเจาะไม่ได้ครับแม่อัสอาดานี่ก็ทรหดอดทนดีเหลือเกินครับยังไงก็ไม่หมดครับแม่สดยังบทเก๋าไม่ได้ครับจังหวะนี้ เหลือจะเชื่อครับ เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับ ดูว่าอัสอาดาจะเจาะไข่แตกได้หรือเปล่าครับตามอยู่แค่หนึ่งลูกเอาละครับเปิดมาทางด้านอัสมาอัสมาไปเริ่มขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งทางด้านผู้รักษาประตูจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์55เจ้าทีเจ้าทียังไงขึงดึงมาแล้วก็ยังไงเคลียร์ออกข้างสนามไป
เอาละครับลุยเลยกันต่อในเวลาที่เหลือกลับมาที่อัสดาเด็กแล้วก็หลังบ้านออกขวาไปบังแล้วก็บังกิบบังกิบแต่บอลจังหวะนี้จะไปยังไงกันดีตีซ้ายมากับหมายเลข10ค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปแล้วลูกนี้มาที่กระวังนนท์แล้วก็มาที่บังแล้วบังกิบบังกิบยัดขวาบังกิบมาทีมงานอัสดาตีซ้ายมาแล้วเดี๋ยวอัสอาดาหลังบ้านโอ้โหลูกนี้ยังติดบล็อกออกหลังไป
เอาละครับลูก corner kick ของทางด้านทีมงานอัสอาดายังไงจังหวะนี้จะมีลูกสูตรหรือก็สูตรเตี๋ยวหรือเปล่าเอาละครับจังหวะนี้จดจดจ้อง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 จดจดยกมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้หมายติดของมาทางเจ้าไซนีใส่แล้วก็ไซนีเคาะมาทางด้านกับซ้ายย้ายมาทางผู้รักษาประตูยังไงจังหวะนี้ดึงมาทางด้านแดนกลางเอาละครับตีเกมมาทางด้านอัสอาดาอัสมาอัสมายังไงใส่ซ้ายมาติดผู้รักษาประตูอีกครั้งครับ
เอาเลยครับเกมสวนกลับมาบังกิบยกขวามาดีแล้วก็ดูขึ้นมาอัสอาดา1 2 3แล้วก็ไหลขวาของ
โอ้โห แม่ยังสวยเลยครับแต่ยังไม่เป็นผลครับแล้วก็ตีเกมไวมาทางทีมงานอัสมาอัสมาส่งมาทางด้านแดนหลังกายมาทางด้านแดนกลางยังไงจะลากลากเลื้อยมาแล้วยังไง
แล้ว
เรียบร้อยดีครับเหลือจะเชื่อ
เชื่อ
Here we go
Here we go
Here we go go go
go go go
กากากา
กูกูกู
กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊ก พอ
2-0จ้า
คันงอกเลยกู
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าลูกนี้สวยสดงดงามใสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นนำไปเลยครับ2-0สำหรับอัสมาตุ๊กตุ๊ก
เอาละครับตีเกมมาใหม่ของทางด้านเจ้าและเจ้าฟองเอาละครับจะดูอัสอาดาจะทำยังไงแล้วครับแหมจังหวะนี้ลงมาแล้วครับแหมผู้เล่นเบอร์4อย่างเจ้าซินครับแล้วก็อาจารย์บอกว่าลูกออกไปเสียแล้วครับไปเริ่มมาใหม่
เอาละครับดีครับวังแล้วก็วังซิล ลงมาแบบนี้ก็น่าสนุกกันหน่อยครับเรารีออกไปที่เราไปฝั่งซ้ายใส่แล้วก็ใส่ดีดูครับเกมเข้าขากันแล้วนี่แล้วก็เจ้าซินแล้วก็เจ้าซินบอกว่าโอ้ย้อนไปครับบังจ๋า เอาแล้วก็เรามาตั้งกันมาที่สำหรับหมายเลข25กันเจ้าฟองออกซ้ายแล้วก็ซ้ายมากับหมายเลข10ก็ค่อยต่อค่อยต่อค่อยไปแล้วลูกนี้ไหลกลับมาตั้งใหม่ครับแล้วก็ค่อยเซตมาแล้วจังหวะเจ้าฟองออกซ้ายมาของอัสอาดาอัสอาดากลับมาที่แล้วก็ฟองแล้วก็มากันอัสอาดาออกซ้ายมาแล้วเราจังหวะนี้มาที่เราเจ้านนตีบอลมาเราจะฟองแล้วดูค่อยๆซ้อนค่อยๆต่อค่อยๆต่อค่อยๆไปแล้วก็ไปพลาดแล้วเจ้าดินแล้วก็ดินมาขวามาเจ้าซิลไหลมาเจ้าที อัสมาตุกตุกอัสมาตุกตุกอาสมาตุกตุกแล้วขออีกตามหนึ่งแล้วลูกนี้กลับมาดีเลเกมกลับที่มารุสาตูที่ซิลโกและซ้ายมาที่กสินโกไหลมาที่ซ้ายแล้วก็ซ้ายนี้ของอัสมาตุกตุกครับแล้วกระชากลากเลื้อยแล้วออกซ้ายมาที่ปะปะและลูกเกมสวนกับอัสนาติดแล้วก็ซ้ายนี้ที่กาบกลางได้บอลแล้วจังหวะนี้ยังไงกันต่อไหลกลับมาที่ซินแล้วก็ซินโกที่ผู้รักษาประตูตีมาที่กาบกลางให้กับเจ้าทีแห่งอัสมาตุกตุก ไลฟ์สดว่ายังไงบ้างครับนี่ครับ ข้างสนามถามอาจารย์ลิกเลิกแค่ฟันหรือยังนี่ใครอ่านในไลฟ์สดครับเข้ามาฝากกดไลค์กดใจกดแชร์กันด้วยครับโลนทั้งใจเนี่ยคนละรายการแล้วไปกันต่อครับบังลิก
เอา ไปกันต่อครับมาลูกอยู่ทางด้านอัสอาดายังไงครับจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าหลังจากที่ตามอยู่0แล้วประตูต่อ2เอาละครับเปิดเกมมาทางด้านผู้เล่นเบอร์18เจาะมาทางด้านผู้รักษาประตูขึงขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งของอัสอาดา อะไรยังไงจังหวะนี้ตีมาทางด้านกับขวาขึงมาแล้วก็ยังไงจังหวะนี้เอาละครับยังไงเปิดมาทางด้านผู้เล่นเบอร์18ขึงมาทางด้านเบอร์25มองหาเพื่อนก็จุกกระชากลากเลื้อยมาทางด้านผู้เล่นเบอร์12จ่ายซ้ายไม่มาขวาไม่มีแล้วก็ยังไงจังหวะนี้ดึงมาขึงมาทางด้านผู้เล่นเบอร์25อีกครั้งหนึ่งจังหวะนี้เจ้าฟองตีเกมมาทางด้านผู้เล่นเบอร์12ยังจะกิฟขึงมาแล้วยังไงจังหวะนี้ใส่ขวาติดอยู่เอาแล้วครับจังหวะตีโต้มาทางด้านทีมงานอัสมาจังหวะนี้ 3-1 แล้วก็
เรียบ
เรียบร้อย Here we go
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 พอ
รับเลยคุณทำประตูนี่ก็ใส่แล้วก็ใส่นี่แหงอัสมาตุกตุก
เหม
ขึ้นนำมารัสซาเท่าไหร่นะ
ือนเราจะมันอยู่แค่2คน
3-0โอ้โหเดี๋ยวจะบอกว่าไปขาดแล้วจ้าแล้วเวลาแทบจะหมดเหลืออีกแค่2 นาทีของครึ่งเวลาหลัง
เหลือจะเชื่อ
หัวจะปวด
คู่ต่อไปครับ
ครับ
ทีมม้าดีดครับพบกับนกเขาแมวครับ
โอเคมาที่จุด
ถ้ามาแล้วเชิญที่จุดปล่อยตั๋วเลยครับ
เอาแล้วก็จุดปล่อยแล้วก็ปล่อยตั๋วมา
จังหวะนี้เหลือเวลาแค่2 นาทีเอาละเว้ยอัสอาดาจะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ ขอสักหนึ่งตรงสักหน่อยแล้วเอาละเว้ยออกมาที่ลำฝั่งซ้ายย้ายมาที่บังกิบใส่ขวาทันทีลูกนี้ฉลับออกข้างสนามไป
เอาละครับตั้งเกมขึ้นมาใหม่ของด้านอัสอาดายังไงจังหวะนี้จะตีไข่แตกได้หรือเปล่าขอสักลูกหนึ่งเถอะเอาละไงจังหวะนี้ไม่ผ่านของด้านอัสมาครับ เอาละครับ corner kick ของทางด้านทีมงานอัสอาดายังไงตั้งเกมมาเล่นไวมาของทางด้านทีมงานเบอร์10เอาละครับตีเกมขึ้นมาทางด้านลำกับซ้ายย้ายคืนมาเอาละครับลูกอยู่ทางด้านผู้เล่นเบอร์10ครับของทางด้านอัสอาดาจ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์12เตาะมายังไงครับกระจอกกิฟส่งมาทางด้านจอกกิฟส่งมาตีเกมมาทางด้านเบอร์10เอาละครับจังหวะนี้แหมเจาะไม่ได้ครับอัสมานี่ถือว่าเหนียวปึกเลยครับแหมเหลือจะเชื่อครับแหมปล่อยออกข้างสนามไป
บอกว่าสบานี่ในเกมแบบนี้นี่เขาถนัดเลยทีเดียวครับกับการใช้ความแล้วก็ความเร็วส่วนอัสดาเนี่ยเป็นทีมที่เหนียวนะแต่วันนี้อัสมานี่บอกเลยครับว่าเจาะดีแล้วจังหวะนี้โยกก็โยกมาสำหรับหมายเลข 24 ครับบังลิกและตรงนี้ครับมาที่ซิลกซินโกตีซ้ายยัดมาใส่นี่อัสมาตุกตุก
โอ้โห เหลือจะเชื่อเอาละครับตั้งเกมขึ้นมาของทางด้านอัสอาดายังไงจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าเล่นอยู่ทางด้านเบอร์8เลื้อยมาทางด้านแดนกลางจ่ายมาทางด้านลำกาบซ้ายขืนมาทางด้านผู้รักษาประตูลูกอยู่ทางด้านผู้รักษาประตูมองหาเพื่อนยังไงจ่ายมาทางด้านแดนกลางใส่ซ้ายแล้วยังอยู่แม่เอาละครับจังหวะนี้ลูกอยู่ทางด้านอัสอาดาอยู่ผู้เล่นเบอร์22ผู้เล่นเบอร์22ยังไงก็อยู่กระชากลากขึงมาทางด้านเบอร์12จ่ายมาทางด้านผู้เล่นเบอร์8ยังไงจังหวะนี้เอาละครับจังหวะนี้ลูกยังอยู่ทางด้านอัสอาดาอยู่ 3-1 เฮ้ยอย่าลุมดิวะเอาละครับจังไงจังหวะนี้คืนมาทางด้านผู้เล่นเบอร์10แล้วก็เอาละครับโดนแย่งมาทางด้านทีมงานอัสมาจาก้าโอ้โหเหลือจะเทือ แม่ เจ้าทีบอกแหมฉันกำลังจะเกิดเลยดันคุมกำเนิดฉันไว้ก่อนเอาละครับ ระหว่างรอคอยลอยคอรอคอยครับมาทำการจับฉลากดีกว่า เราจะทำการจับฉลากอยู่ประมาณ5รางวัล